วิธีการแก้ไขปัญหาครับเรื่องการเผาไร่อ้อยพอมันเกิดปัญหาเรื่อง PM อะไรเงี้ยต้องทำยังไงครับ
ครับ คือวันนี้เนี่ยเราจะไปมองว่า อ้อยไฟไหม้เนี่ย มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้มันไม่ใช่ วันนี้เราต้องมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับการเผาเนี่ย ถามว่าคนทำอ้อย เป็นการทำอ้อย เป็นอาชีพที่สุจริตไหมใช่ครับ แต่วันนี้การทำอ้อยเนี่ยมันทำให้ได้รับผลกระทบกับคนที่เขาไม่ได้ประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยทุกคนต้องเปิดอก ช่วยกันแก้ปัญหาทุกคนต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยมันกระทบกับคนภายนอกแหละ เราจะคิดว่าการเผาอ้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องประเพณีมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำมันไม่ใช่ ถ้าวันนี้ทุกคนร่วมกันตระหนักและก็สำนึกในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าได้
อืม
โดยเฉพาะหน่วยงานนะครับ จะเห็นว่ากระบวนการลดการเผาเนี่ย มีหลายหน่วยงานมากที่รับผิดชอบแต่หน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยกันทำเนี่ย สุดท้ายมาตกอยู่ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นซึ่งผมถามว่า คนที่สัมผัสจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะทำกับเกษตรกรซึ่ง เขาทำอาชีพสุจริต นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คืออย่างที่บอกว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
รัฐบาลเนี่ยเป้าใหญ่เลยเนี่ยมีนโยบายชัดเจนเลยว่าภายใน3ปีนะครับเคาะเลยว่าปีที่1ปีที่2จะต้องลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วปีที่3กี่เปอร์เซ็นต์ แต่พอมาวันนี้เนี่ยรัฐบาล เหมือนนิ่งเฉยนะผมบอกได้เลยว่านิ่งเฉย พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ระบบโซเชียลเขารู้ เขาก็ติดตามข่าวสารเอ้ยรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย ปัญหาแรงงานโอเคใช่ครับว่ามันเป็นปัญหาแรงงานซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาเพิ่งจะเกิดแต่ปีนี้นับวันในอนาคตเนี่ยมันก็จะรุนแรงขึ้น ครับเพราะฉะนั้นปัญหาแรงงานเนี่ยคงไม่ต้องพูดกันแล้ว
อืม
วันนี้เราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้ววันนี้ทุกคนต้องไม่เห็นแก่ตัวกับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียตรงเรื่องนี้เพราะตอนนี้เราต้องยอมรับว่า มันกระทบกับคนที่เขาไม่ประกอบอาชีพ แล้วถามว่าอนาคตข้างหน้าลูกหลานจะอยู่ยังไง นะครับลูกหลานจะอยู่ยังไงสิ่งแวดล้อมตอนนี้มันกระจายเกลื่อนไปหมด คนกรุงเทพเองก็จะมามองว่า ผลที่เกิด PM 2.5 มันเกิดจากพี่น้องชาวไร่อ้อยพี่น้อง ชาวนาเผามันไม่ใช่ PM 2.5 จริงๆมันเกิดมากกว่านั้น
อืม
นะครับ สรุป